ผงชูรสเด้อบ่แม่นน้ำตาลเด้อนี่ไม่เข้าใจผิด ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลหน่อยนึง พอมันแซ่บ เอาไปไพ่หลายๆผงชูรสโล ใส่ที่อยู่ตรงไหนโอนเงินไปแล้วยายจะทำเป็นหรือเปล่ากดลิงก์เลยครับคุณยายกดลิงก์ด้านล่างที่นกปักหมุดนะครับที่เขียนว่าร้านพ่อค้าน่ะแม่เอามือจิ้มเข้าไปเมืองภาษาอังกฤษเลยครับ โอเคเคีย ป้ากินไปแต่นัวครับพี่น้องเลย ผู้ใดอยู่ต่างประเทศกะสิกินเพื่อได้ครับเด้อ กับบักฮุ่งแซ่บๆบ่บุ นี่เท่าไรใส่ให้เบิด โอ้ยนี่นางอก เนี่ย
หัวลกหมดแล้ว
มันพออยู่แล้วล่ะครับเรื่องหัวลก นี่ ปลาปลาหน้าหอมแห้งครับพี่น้อง นี่
ชูรสหน่อยไปค่ะ
คือจังปลาสดนี่แหละ ปลาน้อยนึง
พ่อจ๋าคิดฮอดลูกสาวบ่ค่ะ
ไอ้หอดอยู่ครับ ปลาแดกปลาแดกปลาแดก เดี๋ยวนะ ดูสิไปพาใส่โคก ใส่มังดูหอมบ่นี่ ปลาดปลาแดกไหม เดี๋ยว ผสมกัน จะเข้มกันแล้วกัน ปลากินคือเป็นแต่เข้มตัว โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย สีตะบะคุ้งไหม มื้อนี้เน้นสมครับ
แม่ซื้อ3รอบแล้วจ้ารอบที่4ซื้อที่กาฬสินธุ์
ปลาแดกได้มาเด้อปลาแดก เอาไปซีก นี่ แซ่บ ปูซาดปูซาด ปูซาดปูซาด พี่น้องไม่อยากขาดเลย ขวด หอมครับ โถ โอ้ย เดี๋ยวล้างปลาไข่กันเลย โอ้ โอ้เสียมิตรหนาม ขอเขียกับมิตรน้ำ นี่ ข้าวปุ้น ล้างมือเหรอเด้อ มาเฮา ตบคู่ไหม
โอ้ยบักโตท้องมันสิแตก
แม่ตบคู่แซ่บเสีย
เฮ้ แตกเลย
ตอนนี้ห้องนะมานั่งด้วย
เดี๋ยวนะ
ในห้องกล่อง
อันไทยเขาสิได้ไปใจฟังละคอย
น่าอร่อยจังเลยนี่โอ้ย ทิ้งตัว
มาพี่มาพี่ของ
เสียพระเขาโอ้ยเนาะ
ว่าหนูเรียงนี่นี่บักสิงสิงมาพี่พี่มาบอลเจ้าของพี่
โอ้
นอนลง
ตลาดมือมันหัน
นอนลง
พี่น้องมา น่าอร่อยจะเห็นแล้วน้ำลายไหลตามเลย ตอนนี้นะครับเหมาไปเลยนะครับ4แถม1กดลิงก์ด้านล่างได้เลย
มาพี่มาพี่โอมาพี่
นี่กะเพราเครื่องในไก่
สิงโตมา
อันนี้กะเพรา เนื้อครับไส้สมผักพร้อมครับ
นอนลงนอนลง นอนลงเปิดแอร์ให้แล้วนอนลง
วันนี้อาหารมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ เอาเจียวบองออกมานำเด้อ ขาดไม่ได้ที่เฮ้าเจียวบอง
พอได้เปิดขวดนึงเขาได้ใส่มาได้นอนมาส่งให้เจ้าได้
พี่น้องตะบะฮู้ไหมแซ่บมากคักเลย แซ่บมาก
ทีนี้โต๊ะก่อไฟไม่ออกไม่ว่าไปตั้งให้ได้
เก่งเนาะจะเป็นพระเอกหมอลำกะตำบักฮุ้งเป็น
ว่าได้แล้วไป
อีก โอ้เห็ดเป็นเหมือนแล้วครับแม่รับโปร4แถม1จ้า1ชุดขอบคุณแม่ต๊อกสายไหมครับกดลิงก์เลยครับแม่กดลิงก์เลยครับพี่รัตรับปะครับ
คนแฟนรถแม่โคกำลังก่อน
โอ้ย
เอา
มาเฮามากินเข่าตัวบัดนี้
โตใส่แก้วบ่ โตหน่อย
กินเข่าครับกินเข่า
โตเอาว่าโตอันนั้น
บอเอาแบบนี้แหละ ยังค่อยแบบว่าธรรมชาติ นี่ เอานี่ นี่มันอยากเห็นตับหู ตลาดเนื้อจนขนหมาติ่มแถวเนี่ย
ไม่เห็นหน้าตา
กูได้เห็นไหมว่าสุกว่าอยากขาดแต่ว่าหุ้มกินบ้าง
ลูกของแท้ ของแท้นี่หมดทิ้งมันหมดยังไงนี่หมาเออ คือพอมันขนาดนะ คือพระเอกจะร้องบัวขนาด นี่โบกเป็นหมาใช่ไหม
โอเคครับเรียบร้อย มาได้ครับกินข้าวน้ำกันครับพี่น้องทั้งบ้าน ลาเอื้อรับหนึ่งสุดขอบคุณพี่อ้อนแอนครับป้าน่ารักมากเลย
โตโต
เมื่อกี้เห็น
โตโต โต
เพราะว่าโปนี่นุกว่ามีหนาหานนี่ครับพอกันอยู่หนาหานมาได้ที่ผู้เขียวกับว่าเด็ก